บัดดี้ โฮม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมาเล่าเรื่องกับผมบัดดี้ร็อตไวเลอร์ผู้เฝ้าบ้านคนเดิมของพวกคุณครับ เพื่อนเพื่อนสี่ขาทุกคนครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเจ้านายของเราถึงชอบจ้องมองไปที่มุมห้องว่างๆ หรือทำไมเราถึงต้องเห่าใส่ความมืด ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลยล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าพวกเราเห็นในสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นยังไงล่ะครับ รายการพอดแคสต์ในวันนี้ ผมไม่ได้จะมาพูดเรื่องกระดูกชิ้นโตหรือเรื่องแมวข้างบ้าน แต่ผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปสู่ความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านของพวกคุณเอง เรื่องที่มนุษย์คิดว่าเป็นแค่ลมพัดหรือเสียงไม้ลั่น แต่สำหรับจมูกและหูของพวกเรา มันคือความจริงที่สยองขวัญกว่านั้นมากครับ เตรียมเบาะนุ่มๆของคุณไว้ให้ดี หดหางเข้ามาใกล้ๆ แล้วตั้งใจฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดมกลิ่นความหลอนไปพร้อมๆกับผมเลยครับ มาต่อกันที่ตอนที่สี่เลยครับ ครั้งนี้บัดดี้จะพาไปเจอสิ่งที่ขยับได้เองในบ้านตอนตีสอง ความเงียบในตอนกลางคืน คือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของผม แต่บางครั้งมันก็เป็นที่ซ่อนชั้นดีของสิ่งที่เรามองไม่เห็นยังไงล่ะครับ หลังจากที่ผมรบรากับเสื่อกกจนคอแห้งไปเมื่อคืนก่อน ผมก็นึกว่าจะได้นอนหลับฝันดีถึงน่องไก่โตๆ แต่ความสงบสุขมักอยู่กับหมาเฝ้าบ้านได้ไม่นานหรอกครับ ตีสองสิบห้านาที ในขณะที่เจ้านายกำลังกรนสนั่นอยู่ในห้องนอน หูของผมก็กระดิกรับสัญญาณบางอย่าง เสียงนั้นดังมาจากในห้องครัว กึก ครืด กุกกัก มันไม่ใช่เสียงหนู เพราะหนูบ้านนี้ย้ายหนีไปตั้งแต่เจอรองเท้าเจ้านายแล้ว แล้วมันคืออะไรล่ะ ผมลุกขึ้นจากเบาะอย่างเงียบเชียบ เล็บเท้ากระทบพื้นไม้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมย่องไปที่โถงทางเดิน แสงไฟจากตู้เย็นส่องรอดออกมาเป็นเส้นยาวลามตัดกับพื้นกระเบื้องสีดำ ผมเห็นบางอย่างกำลังขยับอยู่ตรงมุมห้องครัว มันไม่มีร่างที่แน่นอน มันดูเหมือนจานบินสีดำขนาดมหึมาที่กำลังลอยเลียบไปตามพื้นห้อง มันเคลื่อนที่ช้าๆแต่อย่างมั่นคง พอมันไปชนขาโต๊ะ มันก็หมุนตัวกลับอย่างรวดเร็วเหมือนกำลังใช้เวทมนต์ สิ่งนี้ไม่มีกลิ่นของสิ่งมีชีวิต ไม่มีไอความร้อน มีแต่กลิ่นของพลาสติกและมอเตอร์ที่กำลังทำงาน แกเป็นใคร ผมตะโกนขู่ในใจ ขนหลังตั้งชันเป็นสันเขื่อน เจ้าปีศาจสีดำนั้นเริ่มพุ่งตรงมาที่เท้าของผม มันส่งเสียงครางเบาๆ อือ เหมือนกำลังจะดูดวิญญาณของผมเข้าไป ผมทนไม่ไหวแล้ว หุ่ง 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 ผมกระโจนเข้าใส่มัน กะจะกัดให้จมเขี้ยว ฮึเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ หลังจากนั้นแสงไฟสีเขียวดวงเล็กๆ บนตัวมันก็สว่างขึ้น แล้วเจ้าปีศาจที่ผมเตรียมจะปลิดชีพ ก็ค่อยๆ ถอยหลังไปเสียบเข้ากับแท่นที่ผนังอย่างสงบ โธ่เอ้ย หุ่นยนต์ดูดฝุ่น เจ้านายคงเผลอไปตั้งเวลาทำความสะอาดตอนตีสองไว้แน่ๆ ปัดโถเอ้ยทำเอาผมเกือบจะหัวใจวายตายเพราะไอ้กลมๆนี่แหละเนี่ย เห่าสู้ตายแทบตาย สุดท้ายก็แค่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชอบเดินชนกำแพง เจ้านายตื่นมาด่าผมอีกต่างหากที่ไปเห่าปลุกแกกลางดึก ชีวิตหมาเฝ้าบ้านนี่มันลำบากจริง ๆ ครับ บทเรียนของมื้อ เออบทเรียนของวันนี้ก็คือ เทคโนโลยีของมนุษย์บางทีก็สร้างมาเพื่อหลอกให้หมาตกใจเล่นครับ เพื่อนๆสี่ขาทั้งหลาย ถ้าเห็นอะไรกลมๆวิ่งอยู่ที่พื้นตอนกลางคืน ปล่อยมันไปเถอะครับ มันแค่มาแย่งงานเก็บเศษขนมของเราเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ผมต้องไปนอนพักสายตา และพักเสียงก่อนครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับฮ่ง